ก็ฮัลโหลสวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องแบงค์นะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนใช้ปลั๊กอิน Tab นะครับผมนี่นะครับ วันนี้ผมจะสอนเซตปลั๊กอินก่อนนะก็คือว่าเซตพวก tab ตรงเนี้ยด้านบนไหนพวกเองเห็นไหม นะครับ ก็วันนี้มันจะมาสอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จะทำเป็น part เป็น part นะครับ เพราะว่าปลั๊กอินตัวนี้ครับมันหลายมันเยอะมากมันเยอะมากนะครับก็ แล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวจะมาสอนเป็น โชว์ยศนะครับผมโชว์ยศหน้าชื่อเห็นไหมชื่อพี่ก็จะมียศประมาณนี้แล้วก็เป็นฉายาเป็นเพศอยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเยอะครับเดี๋ยวผมจะมา เขาเรียกว่าเดี๋ยวมาสอน part หน้าเอา part นี้เอานี้ก่อนนะครับก็ก่อนที่เราจะเริ่มกดไลค์พี่ด้วยโอเคไว้เดี๋ยวเราโหลดปลั๊กอินมาเลยนะครับหลังจากที่โหลดมาแล้วก็ไปที่ไฟล์ปลั๊กอินเลยนะครับโอเค ก็ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะเพราะว่าเนื่องจากผมตัดไปแล้วมันแบบไฟล์มันหายหลายรอบแล้วนะครับอันนี้ก็มาทำแบบรวบเดียวเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะโอเคหลังจากนั้นนะครับพอลงปลั๊กอิน Tab ตัวนี้มาแล้วก็มา config ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะ เซิร์ฟเวอร์นี่ server name นะครับมันก็จะ อยู่ตรงนี้กับไอ้นี่พอดีเลยโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนทีละอันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ใครที่อยากได้ของผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดไปแก้ไขได้นะครับส่วนใครที่ทำตามผมก็ทำตามได้เลยตรงนี้ผมจะไม่ใส่อะไรนะผมจะใส่โค้ดสีเพื่อเป็นการเว้นวรรคให้มันนะครับตรงนี้ผมจะใส่เป็นชื่อเซิร์ฟผมนะครับก็คือ Bankcraft นะครับผม โอเคใส่สีด้วยนะครับ ปึ๊บโอเคส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นเลข7แล้วก็ตัว O นะครับคือตัวอักษรเอียงนั่นเองนะครับ Server Survival นะครับผม Survival TH นะครับแต่ถ้าใครอยากใครเปิดเป็นแบบ Skyblock แล้วก็เขียนว่าSkyblock Community Skyblock Thailand อะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับแต่ผมจะทำแบบนี้นะ โอเคครับตรงนี้ผมก็จะเว้นวรรคไปอีกนะครับ เอาง่ายๆก็คือลบออกไปหมดเลยอะ ลบออกให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราเขียนทำใหม่นะ อ่ะลบมันออกไปนะครับ เสียงพี่อาจจะเบาหน่อยเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อไม่ได้เพิ่มเสียงนะเพราะว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆนะพี่ต้องขอโทษด้วยคลิปนี้ โอเคนะครับต่อมานะก็จะเป็น ตรงนี้จะเขียนข้อความเป็นภาษาไทยก็ได้หรือว่าจะเอายังไงก็ได้นะครับแต่ผมจะเขียนนะครับผมจะเขียนไปว่า ยินดีต้อนรับผู้เล่น ทุกคน สู่โลกเอาชีวิตรอดละกันนะครับ นะ เขียนเหมือนผมได้นะใครที่อยากเขียนตามนะจ๊ะเด็กๆวัยรุ่นเมกาชาวไมครับเมกากาฬสินธุ์นะน้องๆโอเคนะต่อมาก็ผู้เล่น อีกมากมายกำลังรอ คุณอยู่ไอ้เต้า นะครับเจโด ต่อมานะครับส่วนใครที่พี่มันใส่แหลกมันใส่โชว์ปิงได้ไหมใส่แบบความแหลกใส่ออนไลน์นะได้ครับผมเดี๋ยวโอเค ตรงนี้จะใส่เป็นค่าความ lag แล้วกันนะครับของคุณนะ ค่าความ lag ของคุณ แล้วก็ใส่เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาแป๊บนึงนะครับ โอเค ถ้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ping นะครับผม แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปอีกทีนึง ก็ใส่ TPS ด้วย อ่ะ อันนี้คือดู TPS server ทับ TPS นะครับ นี่มันวิ่งอยู่ที่ 20.20 นะครับ แต่จริงๆ ถ้ามันใส่มันจะ แต่ผมแนะนำให้แบบนี้ดีกว่าแบบโกหกผู้เล่นนะครับ ว่าเซิร์ฟแม่งโคตรแรงว่ะวิ่งแค่นี้นะครับ วิ่งเต็มอยู่ที่ 20 อ่ะใส่สีให้เขาด้วยนะครับ <laughs> โอเค ใส่สีก่อนนะครับ ใส่สีก่อนนะ โอเค โอเค โอเคนะครับ อ่ะ ด้านบนตรงนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง reload ปลั๊กอินดูนะครับ ว่ามันได้ไหมที่เราแบบเขียนมากันอย่างเงี้ยว่ามันสวยหรือยัง โอเค Minecraft นะครับ ก็เขียนไปว่า ปลั๊กอินชื่อเลยวะอ๋อ tab นะครับ tab reload นะครับ ปั๊บ นี่นะครับผมมันก็ขึ้นแล้วนะครับ น้องๆ เด็กๆ น้องๆ หนู แต่ทำไมเอ้ยพี่ทำไมมันไอ้นี้มันขึ้นมา 2 อันอะ ping อะพี่ๆลบออกได้ไหมลบออกได้ครับน้องๆ น้องๆ ก็เข้าไปที่นี้แล้วก็เห็นปะ yellow yellow number is tablet yeah โอเค น้องๆ ก็ลบไปนะครับ ดังนั้น Ctrl S นะครับ แล้วก็ไป reload plugin ดูนะ tab reload แล้วก็ tab ดูเห็นปะหายไปแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำส่วนข้างล่างกันต่อนะครับ อุ้ยอุ้ยผิดผิดผิดเครื่องนะครับ โทษที โทษที ไฟมันร่วม <laughs> โอเค ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ อ่ะ เว้นวรรคเข้าไว้ แล้วก็ใครที่มี Discord หรือว่าเป็นลิงก์ Discord ลิงก์ไฟล์แฟนเพจเว็บเพจอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถมาใส่ได้นะครับ โอเค ผมจะเขียนใส่สีด้วย Discord นะครับ อ่ะตัวนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Bankcraft แล้วกันนะครับ ใครที่เป็นลิงก์ Discord ก็ใส่ Copy link มาใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นFacebook แล้วกันนะครับ Facebook นะ Bankcraft นะครับ อันนี้ผมสมมุตินะครับผม ใครที่จะตั้งก็ตั้งเป็นของเซิร์ฟเวอร์คุณเลยนะครับ ต่อมานะเว็บเพจนะครับ web shop อ่ะเขียน web shop ก็ได้อะ web shop นะครับ ก็คือ Bankcraft เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเว้นวรรคอีกทีนึงแล้วกันนะครับ มันจะได้สีดูสุดสวยงามนะเหมือนกับคนทำนะครับ <laughs> โอเค ในด้านตรงนี้นะครับผมก็ส่วนใครอยากเพิ่มโปรโมชั่นนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่สีกัน โอเค โปรโมชั่นเติมเงินเปิดเซิร์ฟวันแรก คูณ 500 นะครับ <laughs> เติม 50 ก็คือรวยกระจายก็คือไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะครับ แอดมินก็เจ๊งตายนะครับ <laughs> โอเค ตรงนี้เป็นปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้เป็น ผู้เล่นออนไลน์แล้วกันนะครับ เป็นผู้เล่นออนไลน์นะ เดี๋ยวทับเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์แล้วก็ออนไลน์นะครับ แล้วก็เหมือนเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ผู้เล่นออนไลน์ในขณะนี้ทั้งหมดปุ๊บ คนโอเคนะครับ หลังจากนั้นใส่สีให้เขาด้วยนะครับ เหมือนเดิมผมเปลี่ยนภาษาก่อน สีเลข7นะครับ แล้วก็ตัว E นะ ตัว E คือสีเหลืองนะครับ โอเคนะครับ ปั๊บ ปั๊บ เว้นวรรคให้ดูสวยงามนะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เว้นวรรคมันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค หลังจากนั้น Ctrl S นะครับ แล้วก็ไปดูที่ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ผมแท็บ Reload นะครับ ปั๊บ เนี่ย เป็นไง แต่สีโปรโมชั่นมันยังไม่สวยนะครับ แต่เดี๋ยวเราเพิ่มกัน สีตรงนี้เป็นตัว E แล้วกันนะครับ เติมคูณ500นะครับ ก็มา reload นะ โอเคนะครับ น้องๆ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ดูแบบสบายตานะครับ ใครที่แบบนะ ปิดฝน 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 ฝนตกเปียกนะครับ เห็นไหม มันก็ดูสวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็เสร็จแล้วนะ สำหรับใครแบบ อุ้ย อีกแล้ว ลงอีกแล้ว สำหรับใครที่ดาวน์โหลดของผมไปนะครับ ก็มาแก้ไขตรงนี้ 1 ชื่อเซิร์ฟ 2 แนวอะไรนะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ Discord นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไปปรับแต่งกันได้นะครับ โอเคนะสำหรับ part นี้มันก็ต้องน่าจะมีเท่านี้แล้วครับ เพราะว่า part ต่อไปเดี๋ยวจะมาใส่ยศหน้าชื่อแท็บตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราเป็นยศอะไรเราก็จะได้แท็บนั้นนะครับแล้วก็จะได้ตรงชื่อนั้นมาหน้าอยู่หน้านะ โอเคนะครับสำหรับ part นี้พี่ก็ต้องลาไปก่อนนะ ใครที่ดูแล้วชอบใจหรือว่าอะไรก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเคนะ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจแล้วเจอกันใหม่ part 2นะครับสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ